Retributor คือ Space Marine Chapter ฝ่าย Loyalist ซึ่งมีต้นกำเนิดทางพันธุกรรมและช่วงเวลาก่อตั้งที่ไม่แน่ชัด พวกเขาได้เผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่หวังจะบ่อนทำลาย Imperium of Man ไม่ว่าจะเป็นศัตรูที่มีจำนวนมหาศาล เหล่า Psyker ผู้เจ้าเล่ห์ หรือเทคโนโลยีลึกลับที่น่าสะพรึงกลัวจากแหล่งที่ไม่รู้จัก พวกเขาก็พร้อมที่จะทำลายล้างพวกมันให้หายไปจากกาแล็กซี่นี้ อย่างเช่นเหตุการณ์การก่อจลาจลที่อาโกซาในปีที่ 482 ในสหัสวรรษที่ 39 หลังจากการก่อจลาจลที่ต่อต้านอำนาจขององค์จักรพรรดิที่นำโดยเหล่า Psyker นอกกฎหมาย ได้ถูกควบคุมโดย Retributor Chapter ก่อนที่พวกเขาจะตามล่าผู้นำของการจลาจลในครั้งนั้น และทำให้พวกมันหายไปตลอดกาล ลักษณะของ Chapter Retributor จะสวมใส่เกราะ Power Armor สีเทา บริเวณหน้าอกจะประดับไปด้วยสัญลักษณ์สีทอง เช่น Aquila หรือตรา Imperialis เครื่องหมายต่างๆของ Chapter จะมีลักษณะเป็นสีขาว ส่วนตราประจำ Chapter นั้น จะเป็นรูปหมัดทองคำที่กำกะโหลกสีทองเอาไว้ โดยบางครั้งจะเพิ่มปีกนกอินทรีของจักรวรรดิแผ่ออกจากกะโหลก และมีสายฟ้าสีทองที่ขยายออกจากด้านล่างของหมัดเป็นลักษณะของแนวโค้ง Retributor Chapter นั้นลงมืออย่างไร้ความปราณี มีประสิทธิภาพสูงและเยือกเย็น พวกเขาให้ความสำคัญกับชัยชนะในสนามรบมากกว่าชื่อเสียงและเกียรติยศส่วนบุคคล หลักคำสอนของ Chapter ระบุให้กำลังรบของพวกเขากระจายตัวให้กว้างที่สุดในพื้นที่ที่ปฏิบัติการ โดยเน้นการใช้งานหน่วยขนาดเล็กที่มีความสามารถเฉพาะตัว เพื่อกำจัดเป้าหมายที่มีความเสี่ยงสูงและอันตรายมากที่สุด อีกทั้งพวกเขายังมีหน่วยรบพิเศษใน Chapter นามว่า Impulsor Squad ซึ่งเป็นหน่วยที่ใช้กลยุทธ์ของ Chapter ได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยพวกเขามักจะปฏิบัติการอย่างเป็นอิสระ และสามารถทำงานร่วมกับกองกำลังอื่นของจักรวรรดิได้อย่างมีประสิทธิภาพ Retributor เป็นตัวเอกในซีรีส์ fan-made ชื่อดังของ YouTube ในเรื่อง Astartes ซึ่งสร้างโดยสยามะพีเตอร์สัน แล้วในปี 2021 Games Workshop ได้ประกาศว่าผลงานชุดนี้ได้รับความนิยมและคุณภาพสูง จนถึงขั้นได้รับการรับรองให้เป็นผลงานอย่างเป็นทางการของ Official และถูกเพิ่มเข้าเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์แอนิเมชัน Warhammer 40K บน YouTube และในช่องของ Official Warhammer Community ในกาลต่อไป